วันนี้พามาเบิ่งต้นสักครับ เบิ่งต้นท่อนิ้วมือนี่ <laughs> ต้นท่อนิ้วมือนี่แต่เบิ่งใบครับ โอ้ ต้นบ่ใหญ่แต่ใบเป็นใหญ่ข้างแน่แท้ ใบนี่ยังบ่ใหญ่ ซ้ำ ใบไอ้ อยู่ตรงนี้นะครับนี่ เนี่ย ใบนี่ไหม ป๊าด ใหญ่ดี ใหญ่คักใหญ่แน่ เออ เบิ่ง พุ่นน่ะ ต้นสักได้ไปใบใหญ่แท้ เบิ่งครับ ปลูกไว้อยู่ข้าง ต้น ยาง อันนี้อายุหกปีเลยครับนี่ หกปี ยังต้นเท่านี้อยู่ ใบใบงาม <laughs> งามแต่ใบ อืมแต่ใบใหญ่งามๆเนาะ งามครับ หกปีสิเข้าเจ็ดปีแล้ว นี่ปลูกพร้อมกันกับต้นยางนานะครับ นี่เราก็ตามร่องยางพวกยางนานี่ปลูกซ้ำพร้อมกันครับ สิเข้าเจ็ดปีแล้ว ปลูกใน ป่ายางมันมันบ่ใหญ่หรอกครับ แต่ก็ปลูกทิ้งทิ้งไว้ซื่อ เบิ่งใบงามครับ โอ้ สะออนใบถ้าต้นนี่ทอนิ้วมือครับ เบิ่งไปเบิ่งทางพุ่น งามแทบทุกต้นเลยใบมัน <laughs> งามแต่ใบ เบิ่งต้น ต้น โอ้ซ้ำกิ่งใหม่นี่ มีแต่ใบ พุ่นนะใบปกดินอยู่ โอ้สุดยอดเลยครับ ใบงามเนาะ เป็น พืชที่ใบ งามอีดี โอ้ เสียใจใบเด้ นะ คุณ เบ่งเลยใบเขา เป็นไดไปคักแน่แท้ แถวนี้ครับปลูก ห่างกันประมาณสองเมตร อายุสิเกือบเจ็ดปีแล้วหกครับ ต้นบ่งามงามแต่ใบ นี่ครับยางหน้าฟังทางนี้ ฟังน้ำพุนกับจิปลูกไอ้ไม้ซักไว้อยู่ โอ้ไอ้มันจะมีไม้ซักฟังน้ำพุนแล้วก็ อยู่ในป่านี่ก็จะมีพวกพะยูงน้ำผสมกับ ยางหน้าครับ ปลูกทิ้งๆไว้สิครับ เพื่อเมื่อใดเมื่อนึงตัดต้นยางออกก็สิ ปล่อยต้นไม้ไว้ นะ <laughs> เพิ่งไปเบิ่งเมืองนั้นครับ <laughs> แนมไปเห็นตะไบ สุดยอดเลยครับ เบิ่งแนมไปเบิ่งตะไบเลย โอ้ใบนี้ก็ใหญ่คือกันนะครับ คุณน่ะ เออ โหดครับ ใบแม่นี่ นี่ครับ มองไปนี่โอ้ต้นมีแต่ใบล้วนๆเลย คุณนะ <laughs> ปลูก ต้นไม้ไม้สักได้แต่ใบครับ ต้นบ่ได้ <laughs> งามหลาย เบิ่งแนมแนมไปจากตรงนี้เบิ่งครับ เบิ่งแนมเห็นแต่ใบเลย <laughs> แนมเห็นแต่ใบ งามแต่ใบครับ โอ้ยเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้กับผ้านะทุกคนมาเบิ่ง ไม้สัก บ่ใหญ่ครับ บ่ใหญ่จักเที่ยหกปีกว่าละ ปลูกในป่ายาง งามแต่ใบครับ